สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ บ้านเหล่าน้อย ตำบลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร แบบนี้ก็งามมาเยอะเนี่ย
เป็นยังไง
งามอยู่วะ
เป็นยัง
นะ บ่มีรูปมีทรงดอก ทรงกล้องเลยนะ
เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าซื่อน่ะ
มาคราวนี้ก็บ้านเขาเบิดแล้ว
ลงตีพังเบิดแล้วอย่าง
โอ้ย งามเลยนะ โอ้ย ลูกช็อกโกแลตปะเนี่ย คือแดงนี่คือสัตว์ ก็หลายพ่อพูดเลย หัวก็ได้
บ้าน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  โอ้ย นะ คือโยนทีแบบนั้น หญ้าเนี่ย เพราะมันหญ้าเนี่ยนะ ข้าวโพดเนี่ยนะ
โอ้ คือปลูกทีแท้
ปลูกที เป็นไปได้บ่ว่าปลูกให้งัวกินเลยอะ
โอ้ บ่แม่นดอก
เป็นไปได้บ่
แม่นบ่
ข้าวโพดอะ มันปลูกทียิบเลยเนี่ย บ่มีร่อง บ่มีอหย่างเลยเนี่ย โยนให้มันเกิดซื่อๆ ได้ไหม น่าว่าทีก็ปลูกหญ้านะ ว่าข้าวโพด โอ้ แต่มันน่ะ ข้าวโพดมันตัดแล้วก็จบเนาะ หญ้ามันตัดมันก็โป่งขึ้นอีก คนไทยนะ คนมันนะ
โอ้ย ตายเบิ่งอีกคือเก่าน่ะ
อ้าว มีน้ำมีทางให้เฮ็ดได้นะ
อันนี้ในไฮ่แล้วหญ้าหลายแล้วบัด ฝนตกก็ได้ฝนตก มานี่ อ้วน ไม่นะ
ปลูกอีกนั่นแหละเนาะ
หมูหยาปลูกมันงามแล้วป่ะนี่
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทศรีสะเกษ 4052 แล้ววิ่งตรงต่อไป
อืม
ดังก็เลย
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
อืม
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทศรีสะเกษ 4052 อีก 3 กิโลเมตร
ไป
ต่ำแล้ววะ
ไปตำแล้ว เอาน้ำเติมปลาก็บ้านหมดแล้ว
น้าบักม่วง ตัดแปลนโพดเนาะ ย่างไปรี่ไปลุกทั้งไหนย่างคนตกคนลุก
ตรงนี้เหรอ น้ำมาดิปลาครับ
ไปหมด
เอ๊ะเขายอดเราถึงก็เป็นแถว วงอย่างน้อย
ธงชาติ
เออ
นั่นนะใหญ่
วัดนี่เป็นงานเด้อ โอ้หมูนี่ก็ เจ๊งไปตามๆกันน้ำหมูเนาะ
ไป
หมู หมายถึงกันเลี้ยงหมูกันนั่นนะ เจ๊งไปตามๆกันหลายแล้ว หมูขายรุ่นน่ะหมูรุ่นมันเชิงเนาะ อันนี้เที่ยวเราด้วยอย่างนั้นนะ วัดนี้เลี้ยวไปแล้ว
มา เรียบแล้ว
เลี้ยวไปแล้ว องค์นี้น่าจะเป็นองค์วัดนี่แหละ เขาบอกเคย ที่พันวงหมอลำที่เขาตั้ง เยอะเนาะ
รถบัสก็มาทางนี้สิ
เงียนบอก
GPS รถบัสกับ GPS รถหกล้อคนละอัน อันเดียวกันเลย
คือเป็นจั่งซี้วะ โอ้ ไปเกี่ยวผมความแล้วเนาะแต่ไม่ดีบ่อยคิด ฮะ ไปเกี่ยวผมล่ะ
กำลังเขียว
ฮะ
กำลังเขียวเลย
โอ้ความเด้อน่ะ
บอกว่า ก็ใช้
อย่างมัดไว้
เออ
เออ อยู่ได้อยู่ได้
เฮ็ด จิ้มกินกับมันหนังวัว เขามีบ่ได้กินเลยวะ
เฮ้ยบ่กินเลยดิ เบิดไปเป็นเครื่องหมดแล้ว
กับเขามันหลายหมดเลย
เบิดไปเครื่องนึงละหนังวัว
มีกับเขาสองอย่างว่า
ถ้ากินอย่างห้าหกก็ ของมันหลายอย่างเนาะเมื่อวานคืนนี้เขาอย่างมึงไงปัดตะลิดกินได้ตัวเดียวเนาะ
จากไงหลายๆเลยล่ะ
ปลาสลิดมันก็ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ ตัวใหญ่สองตัวเนาะ ว่าสิเน่าบ่เน่าเว้ยทอดยังเป็นตัวอย่างดีเลย
เนี่ยห่วยที่ไอ้บ้าน
โอ้แบบตะวันนะว่าโอ้ล่ะ
เนี่ยเป็นห่วยแล้ว
มันก็โอ้เบิ่งป่าเล่นขึ้นแล้ววะ ป่ามันเล่นของป่าบัวมันขึ้นแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อหมู่บ้านของใหญ่เลยวะ เป็นบ้านตำบล
หมู่บ้านบางใหญ่ต้องไปอีกเส้นหนึงแล้ว
บ้านตำบลบ้านตำบลนี้เพราะแม่นนะเพราะว่ามันตำบลพ่อวัง พูดนะเรื่องห่วยโอเคเลย ห่วยยาว
ได้แล้ว ตั้งกันทำแล้ว
เจ้าคือทีวีเจ้าบอกมาทั้งนี้ทั้งเดียวเลยเนี่ยไม่ได้บอกไปทั้งนี้เลยเนี่ย นี่บอกเพื่อนร่วมทางเลย
ก็สายไฟ
เนี่ย ต้องบ้านเราน้อย
ไปอีกแล้ว
เนี่ยบ้านเราน้อย เพราะว่ามีสูงเนี่ย
ของเขาบ้านเราไง <laughs> เราน้อยไม่มี
เราใหญ่
โทษ70 บาท มีแต่เรา
300 เมตรเลี้ยวขวา
300 เมตร
ก็ติดร้านสีเดียว
เออเออเออ มาเมื่อแต่ละเรียน
เล่นทะเลไว้เนาะ
เรียนมาหา
มันเล่นแนวจุดนะงานบังไฟได้เนาะ
ว่า300 เมตรเลี้ยวขวาไปอีกมั้งโอ้ นั่นเป็นงานบุญบั้งไฟแล้ว
เด็กน้อยมันถือแนวจุดเล่นไหม
เที่ยมั้ง มอไซค์ออกมาแม่นบ่
วัด
บ่ รถมารถมา โอ้ ไอ้นี่แล้วรถอะ
บ้านเจ
สายไฟต่ำหมดซั่นละ
ตามน้องมันเป็นทางหลักแล้วเนี่ย
โอ้โหมาแล้ว
ไฟยา ยังอยู่ได้อยู่ เด้อ ก็ไปซาเป่า
เขียนนะ
รอแต่ลูกพี่ผู้เดียวเลย
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง แต่คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้นะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ